สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับช่องครอบครัวตัว อ. บ้านนาจานจ้า พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะจ้า ผู้ใดบ่เคยเก็บ นี่นะ นี่ก็แม่นนะคะ แตกนะคะ ก็จะเป็นแตกๆ นี่ก็แม่นค่ะ พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย นี่ นี่ก็แม่นนะคะ นะ บ่ได้เอาเสียมมานะคะ ถือแต่ถุงมานะคะ นี่กันแม่นนะคะ เบิ่งนะคะ แอบจะแกะออกมาเลย ดอกแบบใหญ่ค่ะ นี่ เบิ่งค่ะ นี่ นี่ก็แม่น เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะหนังจ้า บ้านเอิ้นเห็ดเผาะหนัง อันนี้ดอกหนึ่งเน่านะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ อุ้ย อยู่นานะคะ มาเก็บอยู่คันแทนาเจ้าของนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ไฮ่นาอันพ่อเอ็น พ่อเอ็นไถแล้วนะคะ ก็เลยบ่เห็นนะคะ เพิ่นไถถมแล้ว อันนี้ไม่ใช่ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกน้อย ดอกน้อยเขา ตอนนี้เห็ดเผาะนี่น่าจะกิโลละ 500 นะคะ ตอนนี้ พี้จ้ะ นี่ค่ะ นี่ที่ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครอบครัวตัว อ. บ้านนาจาน เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะจ้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ว่าจะไปหาเห็ดหยังอีก ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ